สวัสดีครับ ต้องเข้าเรื่องกันนะครับ ผมจะเข้าเรื่องเลย อย่างแรกต้องมี ซี แอป ตัวนี้นะครับ และ ซี แอป ตัวนี้ผมจะ โอ้ สอแอป สองตัวนี้เนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ตัวนี้เนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ นะครับ ขั้นแรกเลยเราก็ต้องเข้าไปที่ แซด เอ นะครับ ตัวนี้ แรกต้อง อย่างแรกที่ต้องมีก็คือ mod skin ตัวนี้นะครับ skin ตัวนี้ แล้วก็ แตกไฟล์ไปซะ แตกไฟล์ กดไปเลย ครั้งหนึ่ง แตกเสร็จ แตกเสร็จแล้วมันก็ ก็จะได้แบบนี้ นี่ แบบนี้ออกมา เข้าไปดูเลย นี่ จะมีตัวนี้ กับตัวนี้ นี่ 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 แล้วก็ ก๊อปมันนี้ไว้เลย ก๊อปไว้ก่อน นี่ นี่ ก๊อปไว้ แล้วก็คัดไว้นะ ก็ออกไปเลย มาที่กรรไกร เข้าไป กดตรงนี้เลยนะครับ เข้าไปหนึ่ง แล้วก็มาที่นี่ครับ เข้าไปครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ กดออกไป ออกไป แล้วก็มาที่ตัวนี้ gta San แล้วก็กดเข้าตัวนี้ครับ แล้วก็ ที เอ็กซ์ ดี ครับ นี่ครับ กด จี ที เอ สาม ตัวนี้นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวข้างบน ข้างล่างนี่ เข้าตัวนี้ กดตัวข้างล่างด้วยนะ นี่เข้าไป ตัวที่เราก๊อปไว้เมื่อกี้ก็กดค้างไว้ คำว่าวาง แล้วกดค้างไว้ กดอันที่สองนะครับ ที่สอง กดออกไป จนถึงหน้าแรกครับ นี่ครับก็เป็นหน้าแรกแล้ว เข้ามาที่ตรงที่เราดาวน์โหลด mod skin ไว้ก็คือเอาผมโหลดไว้ที่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับผมโหลดไว้ที่นี่ดาวน์โหลด กดเข้าไปครั้งหนึ่ง แล้วก็ เราแตกไฟล์ไปใช่ไหมใช่ไหม มันจะมีชื่อว่า Diamond Head นี่ครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็นี่ครับ กดที่ ตัวนี้ครับ แล้วก็มากดที่ข้างล่างนี่ด้วย S E L E C T นะครับ นี่ครับไป เห็นแล้วว่าเสร็จแล้วครับทำหน้ากันไกล ออกเลยครับ ไปที่ ที เอ็กซ์ ดี ครับ ทีนี้ เข้าไปเลย สำหรับคนที่เข้า ที เอ็กซ์ ดี ใหม่ๆเนี่ย หัดลงจะไม่ค่อยรู้นะครับ ผมจะสอนไปที่หน้าแรกเลย แล้วกันครับ นี่หน้าแรกจะเป็นแบบนี้ ก็มาที่ เหมือนเดิมครับ เข้าที่เดิม นี่ แล้วก็เดิมๆที่เดิม นี่ จี ที เอ San ครับ โอ้ย จี ที เอ San กดเข้าไปเลยหนึ่งครั้ง แล้วก็เข้านี่ไปครับ ที เอ็กซ์ ดี ที อี เอ็กซ์ ดี ครับ นี่ไป จี ที เอ สาม ครับ นี่ครับก็ ติ๊กถูกไปครับ แล้วก็ข้างล่างนี่ครับ กด นี่ครับ เข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วก็ กดรูปบวก รูปภาพ อันที่สอง กดออกไปนะครับ ไปที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดนี่ครับ ดาวน์โหลด ก็ผิดเอาก่อน ดาวน์โหลด เอ้า ดาวน์โหลด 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 แล้วก็มันจะเขียนว่า Diamond Head นี่ครับ นี่ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้ ติ๊กถูก กดลงมาอันที่สองเนี่ย อันที่สอง อันที่สองนี้นะครับ แล้วก็ โอเคไปครับ เออแล้วก็รอให้มันเต็มนะครับ โอ้ยโคตรเหนื่อย รอมันสักครู่นะครับ มันเต็มก็คือลง skin ได้แล้วก็ไปเปลี่ยน skin เลย เอาลงเสร็จแล้วนะครับ มากดโอเคไป เอาออกเลยนะครับ มาถึงแล้วก็มาเปลี่ยน skin กันเลยนะครับ พิมพ์เป็นทับ S K L S K I N แล้วก็เป็นวรรคแล้วก็หนึ่งเก้าโอเคได้ ได้มันเฮดจบ จบนะครับ